เอาชิมก่อนแล้วกันอ่ะ มาดู อร่อยเลยสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง StyleLast ด้วยนะครับผมเราก็ มาทำอาหารนะครับผมทุกคนนะฮะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง StyleLast ด้วยนะครับผมก็เราจะตั้งชื่อครัวว่าอะไรดีครับรายการนี้ผมยังไม่ตั้งชื่อครัวนะก็เอาเป็นว่าจะมาทำอาหารให้ทุกคนดูนะครับวันนี้ก็ ฉบับ StyleLast นะครับผมหรือผมเองนะฮะแอดน้ำเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็จะทำเมนูลาบเองนะครับผมก็โอเคทุกคนก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยว เรามาดูวัตถุดิบกันก่อนนะครับผมมา กล้องมาอย่างแรกนะครับผมคือ หมูอย่างที่สองคือพริกอย่างที่สามคือข้าวคั่วนะครับผมแล้วก็อย่างที่สี่คือเนี่ย หอมแดงนะครับผมอ่ะอย่างนี้แล้วกันหอมแดงนะครับผมซอยมาแล้วนะครับผมนี่ก็หอมแดงนะครับอย่างที่สามคืออย่างที่ห้า ต้นหอมแล้วก็ อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันเราต้องใส่อ่ะรู้ว่าต้องใส่อ่ะแล้วก็น้ำปลาครับผม แล้วก็จะเป็น รสดีผงชูรสนะครับแล้วก็จะเป็นขาไม่ได้เลยคือว่าข้าวเหนียว นะครับผม นะโอเคทุกคนก็เริ่มมาเลยนะครับผมก็นี่กับผมก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวขอแป้งขึ้นก่อน นะครับผมก็จะมี หมูนะครับผมอันดับแรกนะครับผมแล้วผมก็จะใส่น้ำลงไปก่อนนะครับผมขอติดปลั๊กก่อนละกัน ปั๊บนี่ครับปลั๊กของเรานะครับผม ได้แล้ว เชี่ยเคียอะไรตกเนี่ยสัตว์ เอาไว้ก่อนแล้วกัน เอาไว้ เอาไว้แล้ว แล้วก็ตอนนี้ครับหมูเราต้องใส่น้ำก่อนนะครับผม ใส่น้ำก่อนนะครับ เวลาเรากำลังรอนะครับผมให้น้ำมันเดือดนะครับผมเราก็จะ มา ต้มหมูนะครับผมเป็นแบบการจะทำลาบนี่เราคือต้องแบบลวกหมูก่อนนะครับผมให้หมูเนี่ยมันสุกก่อนนะครับผมคือการทำลาบเนี่ยเราจะทำแบบว่า ให้มันพิถีพิถันนะครับแต่ว่าให้ต้องให้สุกมากๆนะครับผมคือถ้าไม่สุกมากเนี่ยมันก็จะดิบนะครับผมนะก็เดี๋ยวระหว่างรอที่น้ำเดือดนะครับผมเดี๋ยวเรา มาซอยหอมเลยไหมเดี๋ยวมาซอยหอมเลยละกัน คือหัวหอมเนี่ยเขาไม่ใช้นะครับผมนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้คือเรารออย่างเดียวนะครับคือรอน้ำเดือดนะครับผมนะก็จะมีน้ำปลาด้วยนะครับผมลองใส่ลงไปได้ไหม มันใส่ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะต้มหมูนี่นะทำแบบทำลาบแบบ ลาบเลยอ่ะ แบบอร่อยเตอร์ นะครับ ให้เราขาดอะไรไปหรือเปล่าเนี่ย ขาดอะไรวะไม่ มะนาวชัวร์เลย นะหามะนาวนะทุกคนนะก็นี่แหละเร็วๆให้ผมเดี๋ยวแป๊บนึงรอแป๊บนึง เอามะนาวแป๊บนึงอุ้ยอย่าลืมไป เอาลาบดีกว่า ติดไม้ ลืมไป เนี่ยผมมาแล้วครับมะนาวนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวพริกไทยสักหน่อยนะครับผมน่าจะได้อยู่นะครับผมก็เนี่ยเดี๋ยวรอน้ำเดือดแล้วเนี่ยน้ำเดือดแล้วไอ้สัสกว่าจะเดือดเนี่ยกูนี่เดือดกับมึงแล้วไอ้เหี้ยกูนี่เริ่มเดือดแล้วไอ้สัสเนี่ยครับผม ก็ใส่ลงไปเลยนะ น้ำนะหมูพิเศษนะครับจาก CP ก็หมูเอาลวกหมู นี่ลวกหมูนะครับ ลวกไปเลย การทำหมูของเรานะครับ เย็ดแม่งได้ว่ะหน้าแดกนะเนี่ย หน้าแดกไอ้เหี้ย เอาตรงคือหน้าแดกอะ ไม่น่ากินหรอกหน้าแดกมากกว่านะคนนะ โอเค อันนี้เอาไว้ก่อน เอาอันนี้ออกนะครับผมทุกคนนะ ก็เดี๋ยวนี้นะครับ เอาไว้อันนี้เอาไว้คือไว้ช้อนหมูนะ ถ้าไม่ช้อนหมูนะจะช้อนหน้ามึงอ่ะไอเวน ตั้งใจดูไว้ ไอ้สัส เนี่ยแม่งตกอีกแล้วโอ้อะไรวะ อันนี้คือแว่นแบบใส่แล้วหล่อนะคนนะติดต่อได้นะผมซื้อมามัน 15,000 แว่นนะ 15,000 กีบ โอเคหมูติดไอ้เหี้ยหมูติดปะเนี่ยโอ้โหเหี้ยร้อน หมูมันติดปะวะ หมูติดนะเนี่ย หมูไม่น่าจะติดหรอกมั้ง ติดปะไม่ติดหรอกได้แล้วน่าจะสุกแล้วมั้ง มันน่าจะพอแล้วครับผมว่าสาเหตุผมว่าน่าจะพอแล้ว หรือเปล่า นะกลิ่นหอมเลยนะเนี่ยโอ้ลืมผมรู้แล้วลืมเลย เราต้องใส่ผงชูรสไปด้วยใช่ไหม กูก็ทำเฮียอะไรก็ไม่รู้ ครัวกูเนี่ยงุนตอนทำไปแล้ว เอาใส่ไป เอาใส่ไป กู ไอ้เหี้ยเอ้ยมาใส่ยากชิบหายเอาใส่แค่นี้พอครับเอาทิ้ง ทิ้งไปเลย ใส่ยากนะก็ใส่ไปให้หมด นะครับผม ก็เดี๋ยวรอมันเดือดนะ รอก่อนละกัน รอให้น้ำมันเข้ากันนะครับผมให้รสดีมันเข้ากันเนื้อ นี่ การทำอาหารของผมนะโอ้แม่งหอมเลยอ่ะหอมเตื้อเอาจริงอ่ะหอมเตื้อ เอ๊ะ เราต้องไปเอาหม้อมาอีกหม้อหนึ่งนะ แต่มันงั้นหม้อไม่มีแล้วเฮียยังไม่ได้ล้าง ไอ้เหี้ยเออ เนี่ยมันน่ามันก็น่าสุกก็แหละเอาจริงอ่ะมันสุกแล้วแหละเราต้องทำไงดีวะเนี่ย เดี๋ยวเอาตะแกรงมานะ โอเคทุกคนนะครับนี่คือวิธีนะครับผมเอาช้อนนี่เรียกช้อน ช้อน โอ้มันเยอะนะเนี่ย เคี่ยวให้หมดแล้วเนี่ย ลงมานี่ก่อนละกัน เอาสองถ้วยเลยละกัน ใส่จานนี้ด้วย เอาปิดไฟก่อนดีกว่า เริ่มร้อนละ โอเค เอาพูดนะ โอเคหมดละ ต่อจากนี้คือเราต้องอันนี้ครับจริงๆครับต้อง ปิดไฟก่อนแล้วกันโอเค ก็โอ้โหยังไม่ร้อนหรอพี่ ต้องเอาน้ำไปทิ้งก่อนนะเนี่ย โอ เคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปถึงวิธีการการปรุงเลยนะครับผมอันนี้คือเราแบบทำวิธีการแบบลวกหมูเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเราเจอกันในการปรุงอาหารเลยครับโอเคครับทุกคนต่อไปก็จะมาเจอกันในการปรุงอาหารนะครับผมใส่หมูก่อนเลยจานแรก นี่จานสอง โอ้โหเยอะนะเนี่ยโอ้โหกินได้ไป2วันแล้วเนี่ย3มื้อเนี่ยโอเคครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะใส่ข้าวคั่วนะครับผมก็นี่ เอาหนึ่ง อุ้ยเหี้ยนี่ได้ละ ก็1ช้อนใช่ไหม เขาบอกว่า1ช้อนเนาะ ก็เดี๋ยวเรารอดู มันจะถึงหรือเปล่ามันก็หมูเยอะเนาะเนี่ย1ช้อน2ช้อน3ช้อนหมูเยอะนะโอเคโอ้โหหอมกินข้าวคั่วเลยว่ะ หอมเตอร์ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่พริกเลยนะเขาเรียกพริกอะไรวะ
พริกป่น
พริกป่นใช่ไหมโอเค นะผมก็ไม่รู้อะไรมากหรอกเอาจริงอ่ะ ตัดแม่งเลยแล้วกัน แค่นั้นพอนะครับก็มา1ช้อน2ช้อนอ๋อกินเผ็ดไหม ไม่เผ็ดหรอกแค่นี้พอนะครับผมก็ประมาณนี้ครับ ต่อไปก็ มะนาวนะ ผมชอบแบบเปรี้ยวๆนะทุกคนนะนี่มะนาวก็ใส่สักอุ้ยเชี่ย พอละแค่นี้พอ อีกสักหน่อยแล้วกันโอเค โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับผมน้ำปลาก็ เนี่ยผมขวดเล็กนะก็ใส่แม่งเลยอ้าวไอ้เหี้ย ผมไม่ต้องการออกดีกว่าเหี้ยลืม เอาเนี่ยตัดออกแล้วกันโอเค เอาแล้วผมก็ใส่น้ำไปเอาเลย ใส่ไปแล้ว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  แค่นี้พอกันเดี๋ยวแม่งเค็มนะครับผมโอเคอันดับต่อไปคือใส่ผักครับนี่ผักนะครับผมนี่ใส่เลยดูครับ นี่ผัก เมนูลาบของเรานะครับผมลาบหมู สูตร StyleLast หรือเชฟน้ำนี่ครับนะโอเคครับหมดแล้วนะครับต่อไปก็เดี๋ยวเราคนก่อนละกัน อันนี้ใส่หมดแล้วนะครับผมก็ เอ้ยเดี๋ยวลืมผงชูรสนี่หว่ากูเอ้ยลืมอีกแล้วอย่าลืมเหมือนเดียวเลยกู เอาจริงผมทำอาหารเก่งมากนะแต่แค่ลืมแค่นั้นเอง เอาละกันในสองโอ้ยเชี่ยเยอะเกินว่ะเชี่ยแม่งอร่อยตื้นแล้วเนี่ยโอเคละกันเสร็จละ เดี๋ยวดูครับทุกคนดูครับมาดูครับ น่ากินแล้วเนี่ย โอ้ ดูครับดูครับดูครับดูไว้ดูไว้อย่าดูแบ็ค ดูครับโอ้โหน่ากินหรือเปล่าครับ นี่เป็นไง ปั๊บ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  โหน่ากินมากทุกคนดูครับผมเดี๋ยวมาให้ดู มา ดูครับ ทุกคนเป็นไง ดูครับดูไกลครับกล้องดูไกลครับเป็นไงครับ เอ๊ะดูหน้าผมด้วยครับหน้าหล่อไหม หล่อเกินเลยนะโอเคทุกคนนี่คือการทำลาบอร่อยแล้วครับผม ทำลาบเสร็จแล้วเรายังไม่รู้นะมันอร่อยหรือยังนะก็เดี๋ยวดูกันก่อนนะผมขอชิมก่อนแล้วกันเอาชิมก่อนแล้วกันอ่ะ ดู อร่อยเลย อร่อยเลยนี่ครับทุกคนขาไม่ได้ผมเนี่ย ข้าวเหนียวเป็นไงมีเราต้องมีข้าวเหนียว นะ ข้างหน้ามึงลาบกูจะเอาข้าวเหนียวทิ่มหน้ามึงระวังไว้ อร่อย เลย ดีกว่า อร่อยเกลือ แล้วก็งี้ไหมแล้วก็งี้ไหมนี่ ลองหน่อยไหมล่ะ เอาเลย เฮ้ยเรื่องนี้คำหยาบเยอะอร่อยมัน ไม่โกหกเลย เนี่ย อ่ะเต็ม10ให้เท่าไหร่
ให้9.9อ่ะ
9.9นะอีกหนึ่งคะแนนคือ เหี้ยเกินอ่ะ เหี้ยอะไรก็ลืมถ้าไม่บอกถ้าก็ไม่บอกนี่กูลืมหมดแล้ว เอาจริง โอเคทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็ทำลาบให้ทุกคนดูแล้วนะก็ถือว่าลาบเนี่ยมันก็อร่อยนะครับทุกคนนะใครที่จะนำไปทำตามเนี่ยทำตามได้เลยครับทุกคนนะก็ฝากไว้ด้วยกันครับผมกับช่อง StyleLast นะครับผมมาทำอาหารให้กันดูนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามพี่ด้วยนะครับใครที่จะคอมเมนต์อะไรก็บอกได้นะครับคอมเมนต์ไว้ด้านใต้คลิปนี้นะครับผมก็ใครที่จะบอกว่าอันนี้ดีไม่ดีก็แนะนำมาได้นะครับหรือว่าอยากดูคลิปอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยครับผมวันนี้ผมสตาร์ทต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ